กลัวพี่ไม่เห็นค่า เลยบอกไปว่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย พี่โอเคไหมคะ กับ AVH แซด เก้าสองห้าศูนย์ บี ที
ห้ามพลาดโปรดีๆบอกต่อ Super Flash Sale สองพันยี่สิบ ซุปเปอร์คุ้ม จอทีวีลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซุปเปอร์ว้าว ของแถมมากมาย gift voucher Tesco Lotus และบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาท ซุปเปอร์เบา ผ่อนเบาๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนกับบัตรเครดิตมากมาย Super Flash Sale เครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer ลดจัดหนัก ของแถมจัดเต็ม ผ่อนสบายๆ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนา ถึง หก เมษายนที่ Rocket Sound เท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับติวเตอร์ค่ะ
แล้วก็อไอด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราสองคนนะคะ อยู่ที่ร้าน Rocket Sound นั่นเองค่ะ กับงาน
Super Flash Sale โอ้ย
ใช่แล้ว แล้ววันนี้ แน่นอนว่าเจอเราสองคนแล้วนะคะนอกจากจะมีเราสองคนที่เป็นเรื่องดีๆแล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็ยังมีเรื่องดีๆมาบอกทุกคนอีกค่ะ
<laughs>
กับจอทีวีติดรถยนต์ Pioneer วันนี้นี่นำมาโชว์กันตรงนี้เลยนะคะ
อ่า
กับรุ่น AVH แซด เก้าสองห้าศูนย์ บี ที ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งในงาน Super Flash Sale แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ปกติถ้าเกิดว่าใครอยากเป็นเจ้าของรุ่นนี้พี่ติวนะคะ
ค่ะ
ต้องเสียเงินถึง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย
โอ้โห
บาท
ใช่แล้ว แต่ว่าวันนี้นะคะ กลัวพี่ไม่เห็นค่าค่ะ
อ่า
ก็เลยให้ราคาไปจุกๆที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ
โอ้โห
กับ AVH แซด เก้าสองห้าศูนย์ บี ที นะคะ กับคุณภาพเสียงระดับซิมโฟนีกันเลยทีเดียว
ซิมโฟนีเลยคือจะบอกว่าฟังแบบว่าสบายหูรื่นหูมากๆ
ถูกต้อง ใช
นอ่กจากนี้ค่ะ ตัวนี้เขามีความดีความเด่นนะคะ เขาเป็นหน้าจอที่มีความอัจฉริยะและที่สำคัญค่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ดีไซน์ของเขาเป็นแบบ capacitive ด้วย
โอ้โห
เออ ก็คือแบบเรียบหรูดูดี เอ
อ่า ถูกต้องและนอกจากนั้นนะคะ
อ
ยังสามารถสะท้อนภาพหน้าจอได้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ใช้โทรศัพท์
ค่ะ
Android นะคะ
อ่า
และนอกจากนั้นเนี่ยรองรับในเรื่องของ Apple CarPlay ด้วยนะคะ แล้วก็ Android Auto อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้
ก็คือไม่ว่าคุณจะใช้ระบบ
ค่ะ
Android ก็ดี iOS ก็ดี
ค่ะ
ตอบโจทย์อย่างแน่นอนไม่มีปัญหาเลยนะคะหรือว่าวันนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครชอบขับรถเนี่ย ต้องมีการแบบว่าใช้พวงมาลัยและอยากจะฟังเพลงจะเอื้อมมือไปปิดหรือว่าเอื้อมไปเปิด
อ่ะ ค่ะ อ่ะ
หรือว่าเพิ่มเสียงเนี่ย ไม่ต้องต่อไป
ไม่ต้องแล้ว
คุณสามารถที่จะ control จอเราผ่านพวงมาลัยของคุณได้เลย
ถูกต้อง
สุดยอด
สุดยอดมากนะคะ แล้วก็อย่างบางท่านอาจจะชอบฟังเพลงเก่าๆอย่างบางทีในเว็บไม่มี
อ่า
ยังแบบว่าใช้
ค่ะ
ยู เอส บี อยู่ เป็นคนยุคเก้าสิบอะไรแบบนี้
เฮ้ย ได้เหรอ
ได้สามารถเสียบช่อง
เออ
ยู เอส บี ได้ถึง สอง ช่องค่ะ และรวมไปถึงช่อง
ว้าว
เอช ดีเอ็ม ไอ ได้อีก หนึ่ง ช่องด้วย
โอ้โห สุดๆไปเลยเห็นไหม อันนี้ก็คือความสะดวกสบายที่ได้ผ่านจอของเรา ราคาแบบนี้ยังไม่พอค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามาในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาถึง
ค่ะ
หก เมษายนนี้
ค่ะ
คุณจะได้รับทันทีอีกนะคะ ในส่วนของบัตรกำนัลก็ดี หรือจะเป็นส่วนลด gift voucher ก็มีด้วยเออ
ถูกต้องนะคะ เรามีบัตร Tesco Lotus ให้ ห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็ยังมีบัตรเติมน้ำมันให้อีกนะคะ
อืม
ห้าร้อย บาท
ค่ะ
วิธีการรับของรางวัลนะคะง่ายๆเลยนะคะ
ยังไงคะ
ลงทะเบียนนะคะที่ ไลน์ แอดนะคะ แอท pioneer th เท่านั้นค่ะง่ายมากๆ
โอ้โห ก็คือจะได้รับบัตรกำนัลเติมน้ำมันอีก ห้าร้อย
ใช
แค่ทักไลน์แอดเรามาเท่านั้นเอง
่ ถูกต้องนะคะ
สุดๆไปเลยนะคะ
และสำหรับท่านที่ซื้อก็ได้เป็นบัตร Tesco Lotus นะคะ มูลค่า ห้าร้อย บาทแล้วก็ยังมีรับประกันให้ด้วยอีก
โอ้โห
สอง ปีค่ะเออ
โอ้โห ก็คือว่าสุดๆแล้วราคาก็สุดนะคะ
ใช่แล้ว
โปรโมชั่นก็สุด gift voucher ก็สุดค่ะ อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากช้อปปิ้ง จอของเราตอนนี้นะคะ
ค่ะ
รีบจองเลย ยี่สิบห้า มีนาถึง หก เมษายนนี้เท่านั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ดูผ่านเราตอนนี้อาจจะดูผ่าน
ค่ะ
Facebook Fanpage ของเรา Rocket Sound Thailand ตอนนี้
ใช่แล้ว
แต่ถ้าอยากเดินทางมาสัมผัสเครื่องเสียงจริงๆ ได้ด้วย
ใช่แล้ว
อ่า
เดินทางมาได้เลยนะคะ ที่ปากซอยเสือใหญ่นะคะ หรือว่าซอยรัชดา สามสิบหก นั่นเองหรือว่าสั่งจอง้ผ่าน Facebook นี้นะคะ
ใช่แล ว
Rocket Sound Thailand นั่นเองค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเจ้าของจอทีวีติดรถยนต์ระดับพรีเมียมแบบนี้ได้เลยค่ะ
แต่ว่าหลายคนอาจจะอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกพี่ติว
ค่ะ ใช่ อยากรู้แบบลึกกว่านี้
เราสองคนเนี่ยรู้ว่าเอ้ยประโยชน์การใช้สอยอรรถรสมันดีแค่ไหน
ค่ะ
แต่บางคนอาจจะอยากรู้ เฮ้ยมันสามารถติดรุ่นไหนได้บ้าง
อ่า
รองรับแอปพลิเคชันอะไรได้บ้าง วันนี้เรามีผู้รู้
ใช่
ผู้ตื่นผู้เบิกบานของเรา <laughs> เออ
เรามีกูรูนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะ ผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ เชิญเลยค่ะ
บอกเลยว่าขาดคนนี้ไม่ได้เลยนะ
ครับ
ถูกต้องนะคะ
คะกับ Pioneer ของเรานั่นเองอ่ะวันนี้ค่ะพี่โอมีอะไรมาโชว์บ้างว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันดีมันพิเศษมันใช้ง่ายขนาดไหนเออ
ครับ อ่า ได้ก็ขอเล่านิดนึงนะครับ เอ วี แซด เก้าสองห้าศูนย์ บี ที นะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของ
ค่ะ
Pioneer เลยก็ว่าได้
อ
อื
flagship
ืม
ม
รุ่นเรือธงเลยนะครับ
อ่า
ค่ะ
คุณภาพภาพและเสียงไม่ต้องห่วงนะครับ ภาพเนี่ยเป็นหน้าจอระดับ capacitive นะครับรองรับการเล่นไฟล์ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดสิบ ด้วยนะครับ
โอ
แล้วก็
้
เสียงเนี่ยสามารถเล่นไฟล์ระดับ High Res ได้เลยทีเดียว
โอ้โหก็คือวันนี้ดูซีรีส์ดูหนังหรือว่าดู
ว้าว
เอ็ม วี แบบว่าภาพคมชัดแน่นอนอ๋อ
อ่า นะครับ เสียงชัดเป๊ะ
หรือใครที่
เสียงชัดเป๊ะ
อ่า
ชอบดูแบบ feel แบบคอนเสิร์ตเป็น live band นี้ก็คือกระหึ่มแบบว่าถึงใจแน่นอนใช่ไหมคะ
อ๋ อ ก็คือได้ยินหมดจะเป็นเสียงนู่นเสียงกลองเสียงเบสแยกกันออกได้หมดเลย
อ่า คลิปเคิร์ฟคลิปลับ
ใช่
คลิปลับก็ได้ด้วย
โอ้โหคลิปลับ
อ่าไม่
ครับจะ
<laughs> เสียงก็คือชัดเลย
ดัง สามร้อยสิบองศาเลยไม่ใช่นะครับ ก็คือว่าเวลาคนฟังเนี่ยสมมติถ้าน้องๆชอบฟังดนตรีสดเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คนฟังเนี่ยเขาจะฟังหลับที่ว่าหลับตาเสร็จปุ๊บเนี่ยเวทีเสียงเครื่องเสียงดีๆเนี่ย
อื ม
ใช่ไหม
มันจะรู้เลยว่านักร้อง
เหมือนเราไปยืนโยกอยู่ตรงนั้น
นักร้องอยู่ตรงกลาง
อ่า นัก
เออ
มือกลองอยู่ทางขวา
ร้องคือ ค่ะ
กีตาร์อยู่ทางซ้าย
มือเบสนี่อยู่บนพวงมาลัยรถเลย
อ๋อ
อ่าถูกต้องนะฮะยืนคล่อมพวงมาลัยรถเราอยู่เลยไม่ใช่นะครับเขาเรียกว่าเวทีเสียงสมจริงชัดเจนอ่
อะไรประมาณนั้น ค่ะ
อ๋อคือเราสามา
อื
า
รถแยกเสียงของเครื่องดนตรีได้เลย
ม อ
ถูกต้องนะครับ
นะคะถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องเสียงที่ดี
ืม
ถูก
รวม
ค่ะ
ต้อง
ถึงถ้าเกิดจอดีเราก็เห็นความละเอียดแบบชัดเลยนะ
อ่
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเหงื่อนักร้องเอ่ยนะหรือจะเป็นในส่วนของรักลงรักแร้เห็นหมด
า ใช่ รู้สึกคุณเน้นมากเลยนะคะ
ถูกต้อง
เหงื่อนักร้อง อะไรอย่างนี้
ชอบไง
มีมีมีความชื่นชอบส่วน
ชอบ
ชอบ
ตัว
อ่าชื่นชอบส่วนตัว
นะฮะรสนิยมส่วนตัวโอ
อ๋อ
ค่ะ
เค
อ่ะต่อค่ะต่อ
ต่อต่อในเรื่องการเชื่อมต่อดีกว่า
นะอ่ะ แม่ขอผ่านเรื่องภาพและเสียงไว้ก่อนนะครับ
เออ
ค่ะ
ต่อไปเป็นเรื่องที่ทุกเอ่อทุกคนมักจะโฟกัสโอเคก็ต้องบอกว่าฟีเจอร์ที่คนชอบมากนี่คือการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับอันหนึ่งที่บอกตัวนี้มี built-in Wi-Fi ในตัว
ค่ะ ยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสวรรค์ของคน
เอ่ย
Android เลย
อ่
ค่ะ
นะครับสามารถ
า
Copy หน้าจอ Wireless Mirroring ขึ้นไปได้หมดนะครับ
เห็นไหมก็คือ
ก็คือเชื่อมต่อง่าย
ใช่ เราไม่ต้องมานั่งก้มดูโทรศัพท์ทีนั่งดูจอทีนั่งอะไรที
อ่า
เราขับ
ค่ะ
ใช่
รถเราแค่ชำเลืองตาเห็นแล้วเอ
อ่า
จะใช้ Youtube จะ
อ
ค่ะ
ใช้ Google Map อะไรทุกอย่าง Copy ขึ้นหน้าจอไปเลยใช้งานสุขสบาย
อืม
อ่า
มันดีมากจริงๆ อันนี้ต้องบอกว่าสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายชอบหมด
ใช่ แต่ถ้า
นะฮะ
เออ
อย่างที่ใครใช้ iOS ก็สามารถดาวน์โหลดแอปได้ใช่ไหม
ค่ะ อ๋
ถูกต้อง
คะทำได้เหมือนกันด้วย
อ
นะฮะแอปที่ชื่อว่า WebLink แอปตัวนี้เนี่ยดาวน์โหลดมาอยู่บนโทรศัพท์
ค่ะ
iPhone เสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถถ่ายทอดนะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอสตรีมมิ่งอย่างพวก
ค่ะ
Youtube นะ
ค่ะ
อืม
Audio Streaming อย่างพวก Spotify นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นไป enjoy บนหน้าจอแพลได้เหมือนกัน
อื
อ่
ม
อ่าดูได้เหมือนกัน
า
แล้ว
ค่ะ
ก็วันนี้ไม่ไม่ต้องสาวกด้านใดด้านหนึ่งคุณใช้อะไรคุณก็ใช้จอเราได้
ก็ ยังไม่จบแค่การเอาภาพปกติเข้าไปเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
อ่าคุณยังสามารถ wireless CarPlay
ค่ะ
อืม
wireless Android Auto
อื ม
ไม่ต้องใช้สายเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากสั่งอะไรก็สั่งงานด้วยเสียงไปเลย
ค่ะ
สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นการโทรออก
อ่า
การรับสายการรับอ่าน
อืม
message การตอบกลับ message มันอ่าน
ค่ะ
message ให้เราพิมพ์ message ตอบกลับให้เราสั่งงานด้วยเสียงทั้งหมด
เป็นภาษาไทยได้ไหมคะ
โอ้โห
ได้นะครับ
ไฮเทค
อุ้ย
อ่า
มาก
เลิศ
เออ
จริงนะ
แล้วแผน แผนท่วงแผนที่อยากจะไปเดอะมอลล์บางกะปิอยากจะเปิดบอกเฮ้ย
ค่ะ
Siri เปิด Spotify ให้หน่อย
เอ อ
เปิดเพลง Blackpink ให้หน่อย
เป็นคำสั่งเสียง
สั่งงานด้วยเสียง
เออ
ไป Rocket Sound หน่อยอย่างเงี้ย
อ่าใช่
เออ มาซื้อเครื่องเสียงหน่อย
เอ
นะฮะ
อะไรแบบนี้
อ
รัชดาสามหกปูดมาได้เลยอ่
เออ เออ
เลิศเลิศ
เหมือน
า
เลิศเลิศ
ได้แบบว่าหนึ่งผู้ช่วยเพิ่มขึ้นมานะ นอกจาก
ใช่
ถูกต้อง
จะได้จอติดรถยนต์ดีๆแบบนี้แล้ว
ใช่กำลังจะพูดเลยเหมือนมีคนช่วยเราเนาะไม่ว่าจะช่วยในส่วนของดูแผนที่ก็ดีนะคะหรือว่าจะ
ค่ะ
นะ
โทรศัพท์ก็ดียิ่งอ่าน message เฮ้ยมันดีมากนะ
อ่าใช
ป่กติเราอยากจะอ่านเนี่ยเฮ้ยแต่เราต้องชำเลือง
ใช่
ถูกต้อง
ตาอันนี้ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้ว
ใช่
เลิศมากเนาะ
นะคะสามารถขับรถไปแล้วก็ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างพร้อมกันเลย เอาเราวันนี้นะคะ
ใช่
ก็ต้องขอขอบคุณพี่โอมากนะคะ
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะสำหรับตัวนี้เผื่อจะ
อ่า
ก็
ฝากไว้
ก็ขอฝากไว้ที่นี่สำหรับเครื่องเสียงตัวต้องบอกเป็นตัวที่ท็อปสุดแล้วนะครับถ้าคิด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นเจ้าของ Pioneer ตัวเนี้ยมันครบสุดจริงๆไม่ต้องคิดมากเลยแล้วก็ราคาเนี่ย
ค่ะ อืม
คงไม่มีโปรโมชั่นที่ไหนพิเศษเท่าช่วงนี้อีกแล้วล่ะ
ไม่มีพิเศษ
ใช่แล้ว
อืม
กว่า Super Flash Sale แน่นอนนะคะอ่า
ครับ
จากที่บอกนะคะว่า
จะให้เขาช่วยพูดโปรโมชั่นกับเราก่อนไหม
อ่ะได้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 
<laughs>
ให้พี่โอช่วยขายของนิดนึง
ไหนๆก็อยู่แล้วไหนก็อยู่แล้วพี่โอเพราะปกติเนี่ย่เห็นเขาบอ
ใช
อ่ะ
กว่าเครื่องนี้เนี่ย สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทแต่ในงาน
ครับ
Super Flash Sale ค่ะ วันนี้เราใจดีให้ไปในราคา
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเท่านั้นเ
หกพันห้าร้อยบาท
โอ้
อง
ใช่
โ
อ๋อ
แล้ว แต่ว่าพี่โอบอกว่านอกจากลดแล้วยังมีแถมอีกนะคะ
ห ค่ะ
ถูกต้อง
แถมเป็นบัตร Tesco Lotus ค่ะมูลค่า
อ่ะ
ห้าร้อย บาทนะคะ ใน
อ่
โอ้
ช่วงนี้บอกเลย
า
โห
ว่า ห้าร้อย บาทก็จำเป็น
บอกเลยค่ะ
อ่า
จริงๆค่ะ
ชอบมากๆนะคะ หรือว่าวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครขับรถนะ อยากได้แน่นอนสำหรับบัตรเติมน้ำมัน
ใช
อ่ะ
วันนี้ค่ะแค่
่
add ไลน์มากับเรานะคะที่ at sign pioneer th นะคะ คุณได้รับไปเลยค่ะสำหรับการลงทะเบียน รับบัตรเติมน้ำมันอีก ห้าร้อย บาทด้วย ก็เอาใจนะคะสำหรับคนที่อ่ะ
อ่า
ค่ะ
จ่ายน้อยจ่ายนานก็ได้นะคะ วันนี้ค่ะเรามีให้เลือกนะคะ ผ่อนบัตรเครดิตค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบ เดือนด้วย
ว้
อ๋อ
คุณคิดดูราคานี้
าว
คุณผ่อนเดือนพันกว่าบาทเท่านั้น
บาท
ถูกต้องนะคะ
เอง สุดยอดไปเลยนะคะ ใจดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว Super Flash Sale งานเดียวเท่านั้นค่ะด้วย
ใช่แล้วนะคะ
เออ
แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ เฉพาะวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมถึง หก เมษายนเท่านั้นนะคะถ้าใครสนใจสั่งซื้อง่ายๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว
แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ที่ แอท rocket sound ค่ะ หรือว่า Facebook
แฟนเพจนะคะที่ Rocket Sound Thailand เลยค่ะ หรือว่าอยากมาที่นี่ที่เรา
อ่า
ใช
ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้
่
ที่ไหนคะ
ที่รัชดาสามสิบหกนั่นเอง
<laughs> นิดนึง นิด
<laughs> ซอย
นิดนึง
นึงแหละ
เสือใหญ่ซอยเสือ
เอ
ถูกต้อง
ใหญ่อ่า
อสวยๆใหญ่นะคะรัชดาสามสิบหก
เข้ามาเจอป้ายเลย ใช่
ครับ
สีม่วงม่วงอลังการนะคะ
แล้ว
เดินมาได้เลยมีให้เลือกกันนะคะ ว่าคุณจะชอบไลฟ์สไตล์แบบ
ครับ
ถูกต้อง
ไหน บางทีคุณมาที่นี่สิ่งที่คุณดูไว้ชอบแล้วอาจจะมีชอบกว่าที่นี่ก็ได้อา
ถูกต้องนะคะ บอกเลย่ว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ add กันเข้ามาเยอะๆนะคะ บอกเลยว่าเรามีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตอบคำถามด้วย สามารถสอบถามข้อมูลได้เต็มที่เลยค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะเอาฝากกันด้วยนะคะสำหรับ
อืม
Super Flash Sale แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โอด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับอืมตุ้ง
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>
<laughs>